โอ้มีของด้วยนะครับ
ครับคุณ ขยับตรงนี้ใกล้ๆใกล้ชิดแฟนๆนิดนึงเดี๋ยวขอส่งเสียงทักทายหน่อยข้างบนยังอยู่ดีไหมครับ แล้วข้างบนซ้ายนี่นะครับ ข้างบนขวา <laughs> ยังอยู่นะข้างๆล่ะครับ แล้วข้างนี้ล่ะ เดี๋ยวคุณทักทายด้านหน้า
ขอเสียงด้านหน้าหน่อยครับ
อ้าวโธ่
อุ้ยขอเสียงอะไร
นี่
นะ ก็เดี๋ยวคงเป็นเพลงสุดท้ายแล้วนะครับยังไงก็
ใช่ ครับ
ขอเอาใจช่วยนะครับสาวๆที่ร่วมแข่งขันด้วยนะครับ
ครับ
สำหรับหนูไอดอลนะครับ
แต่ผมเห็นนะดูกรรมการแล้วโดยเฉพาะท่านนี้รู้สึกหน้าตาจะแบบมีความสุขมากเลยนะฮะ
ดูแบบว่า สายตาแบบว่าจับจ้องเรารู้สึกเครียดนะฮะ
ถูกต้อง
จะโดนคอมเมนต์อะไรหรือเปล่าไงฝากตัวด้วยนะฮะฝากตัวด้วยนะฮะ
ครับ ครับผมขอฝากตัวด้วยครับผมขอฝากตัวเหมือนกันนะฮะ
ถ้าร้องเพี้ยนอะไรขอโทษด้วยนะฮะขอโทษด้วยนะฮะ แล้วก็วันนี้เรามีเพลงสุดท้ายมาฝากอีกหนึ่งเพลง
ถูกต้อง
นะครับผม
วันนี้เป็นวันแห่งความรักใช่ไหมพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ครับ
แต่ทำไม เพลงที่เราเลือกมานี่มันอกหักอกหักไงไม่รู้นะคุณ
ก็เรามาโสดใช่ไหมดิว
ถูกต้องนะ ถึงคนอื่นเขามีความรักยังไง เราก็เป็นได้แค่คนรักเก่าครับ เธอไม่ชอบไปไหนคนเดียว เธอไม่ชอบเจอความวุ่นวาย ถ้าหากเธอโมโหเมื่อไรให้เงียบไว้ เดี๋ยวหายเอง เธอชอบกุหลาบสีชมพู เธอชอบไปทะเล ทุกปี ที่อยากให้เธอนอนหลับฝันดี ก่อนนอน บอกเธอว่ารัก เขียนทุกอย่าง ที่ตัวฉันรู้ดี เพราะฉันเห็นมันนาน เขียนเป็นข้อความฝากไว้ให้เธอ ช่วยส่งให้เขาหน่อยบอกว่าจากคนรักเก่า ให้คนรักใหม่ เพียงต้องการให้เขาเข้าใจว่าเธอชอบอะไรบอกว่าจากคนรักเก่า ด้วยความหวังดี ขอให้ไปด้วยกันด้วยดีไม่เสียใจ ฝากให้เขา ฝากให้คน รักใหม่ ถ้าวุ่นวายถ้ามากไปก็โทษที ฝากบอกเขา ให้ดูแลเธอให้ดี อย่าเหมือนฉันที่มันรู้ดี แต่ ละเลย เขียนทุกอย่างที่ตัวฉันรู้ดีเพราะฉันเห็นมันนาน เขียนเป็นข้อความฝากไว้ให้เธอ ช่วยส่งให้เขาหน่อยบอกว่าเธอ คนรักเก่า ให้คนรักใหม่ ที่ต้องการให้เขาเข้าใจว่าเธอฉันรักบอกว่าเธอ คนรักเก่า คือเขาวันดี ที่ไปด้วยกันจะดีไม่เสีย ฝากบอกเขา ฝากให้คนรักใหม่ เธอวุ่นวายเธอมากไปก็โทษที ฝากบอกเขา ให้ดูแลเธอให้ดี อย่าเหมือนฉันที่มันรู้ดี แต่ละเลย แต่ละเลย
ท่อนสุดท้ายช่วยกันร้องด้วยนะครับผม
ฝากให้เขา ฝากให้คน รักใหม่ เธอวุ่นวายจะมากไปก็โทษที ฝากให้เขา ให้ดูแลเธอให้ดี อย่าเหมือนฉันที่มันรู้ดี แต่ละเลย ขอบคุณครับขอบคุณครับผม
ขอบคุณนะครับ
โอ้ เราก็ได้ตำแหน่งแล้วนะครับผม นี่คือ World Idol นะฮะ2010 นะครับผม
แหม ฉันน่ะเป็นปีแรกโอ๊ยปลาบปลื้มมากกรี๊ดอีกครั้งให้พี่ดิวกับพี่ เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะกดดอกจัน123รหัสศิลปิน0อะไรนะของเดี๋ยวทีละคนสิ0142อันเนี้ย
0132 ครับ
โอ้มา
0132
นี่มาขายของงานเขาได้ไง
ไม่ใช่เผื่อว่าใครที่แบบว่า อยากจะมีพี่ฟุกอยากจะมีพี่ดิวติดตัวไว้
ครับ
เออ
ตัดผมใหม่แล้วมันน่ารักนะไอเด็กคนนี้เนี่ยมันน่ารักนะ อ่ะ น่ารักเขาก็บอกว่าโหลดเข้าไปติดในโทรศัพท์เราดอกจัน12ดอกจัน123 0142กับ01อะไรนะ
0132 ครับ
0132ขอบคุณมากๆนะคะพี่ฟุกพี่ดิวนะคะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
สดชื่นสดชื่นนะคะ อ่ะคราวนี้ว่าเมื่อสักครู่นี้หลายๆคนถามว่าเสื้อผ้าน้องๆ World Idol เนี่ยนะคะใส่เดินแฟชั่นโชว์เนี่ย